ยังไม่ได้เกียวนี่เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
พี่ใหม่หนูขอเหอะแค่ห้าสิบบาทเอง
ไม่ได้
เฮ้ย
อะไร
พี่ใหม่กล่องอะไรอะขอดูได้ไหม
เฮ้ยเกลลี่ยาของพี่
พี่ใหม่ หนูอยากได้นะแต่ว่าหนูไม่มีเงินซื้อหนูไม่มีบัญชีหนูไม่มีนู่นหนูไม่มีนี่อะขอหน่อยนะ
โอ้ยเกลลี่พี่เป็นคนซื้อมานะแล้วเกลรู้ได้ไงว่าข้างในมันคืออะไร
หนูแอบอ่านแชทอะพี่ใหม่สั่งกล่องสุ่มใช่ไหม
โอ้ยเกลลี่ไม่ได้
พี่ใหม่ขอดูหน่อ
เกลลี่พี่เป็นคนสั่งมาเกลลี่กว่าพี่จะได้กล่องเนี้ยพี่เก็บตังค์ไปปีๆเลยนะสงสารพี่เหอะ
ย ฮะกี่บาทคะ
ห้าสิบบาทเองเกลลี่เนี่ยพี่ต้องเก็บเป็นปีเลยนะห้าสิบบาทพี่เก็บวันละบาทอะ
พี่ใหม่หนูขอเหอะแค่ห้าสิบบาทเอง
ไม่ได้
งอยพี่ใหม่ใจร้ายอ่ะ
พี่ก็ใจร้ายแต่เกิดแล้วเกลลี่
งั้นพี่ใหม่ก็แกะให้ดูหน่อยได้ไหมว่าข้างในมันมีอะไร
ไม่ได้ของใครของมัน
เงยน่ารักอ่ะ
โอ้ย โอ้ยไป
เอามา หนูบอกว่าหนูขอดูหน่อย
ไม่ได้เกลลี่พี่จะกลับบ้านแล้ว
พี่ใหม่
ยังไม่ได้เกลลี่เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ๊ย
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนหยุดก่อนอะไรเนี่ย
โอ๊ยพี่ดูเกลดิมันไม่แย่งของหนูนะเห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกลอะไรเนี่ยหยุดก่อน เกลหยุดก่อนฟังพี่ก่อน มันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยหนูอยากได้กล่องสุ่มแต่พี่ใหม่มันซื้อมาพี่ใหม่ไม่แบ่งหนู
พี่โยก็หนูซื้อมาก่อนกว่าหนูจะเก็บตังค์ได้นะ
อ๋อสรุปอันนี้คือของใหม่ใช่ปะ
ใช่ค่ะของพี่ใหม่ค่ะแต่ว่าหนูอยากกินนะหนูหิว
อันเกลก็เก็บตังค์ซื้อ มันแพงไหมเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท วันหนึ่งเกลได้เงินเยอะกว่าพี่เกลได้เงินร้อยห้าสิบเกลสั่งซื้อเอาก็ได้สั่งเก็บปลายทางเอาเพิ่มอีกยี่สิบบาทแค่นั้นแหละ
พี่หรอให้หนูหน่อยนะหนูไม่อยากเสียตังค์หนูอ่ะ
เอ้ยก็ได้แต่ต้องขอโทษพี่ใหม่ก่อน
โอเคค่ะ พี่ใหม่หนูขอโทษนะ
โอ้ยไม่เป็นไรน้องพี่เดี๋ยวพี่แกะให้กินนะ
อ้าวพี่ใหม่จะแบ่งเงินเหรอคะ
เอาสรุปแบ่งกันกินแล้วใช่ปะเนี่ย
ใช่พี่หยองหนูจะแบ่งน้องแล้วหนูเป็นคนดีไหมล่ะ
ก็น่าจะแบ่งตั้งนานแล้วนะพี่ใหม่ถ้าพี่ใหม่แบ่งตอนเนี้ยก็คงไม่มีเรื่องแบบนี้หรอก
ไอ้ดีงั้นพี่ก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อให้เกลเนาะ
ไม่ซื้อให้หนูด้วย
ถือว่าใหม่แบ่งให้แล้วโอเคงั้นพี่ขอสองชิ้นนะไปละ
พี่ยศ มาแล้วด้วยพี่ใหม่
โอ้ยไม่เป็นไรน้องพี่เดี๋ยวพี่แกะให้กินนะ
ไม่
โอ๊ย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 
เบื้องหลังเบื้องหลังพี่หยก พี่หยกบอกไม่ทันศึกษาน่ะ
ไม่บอกไว้โยก
เอาใหม่เอาใหม่
เข่ายิ่งไม่ดี
อ่ะหมายพูดใหม่นะ